ไม่ได้มาสำเพ็งนานมาก
พี่ไม่ได้มาสำเพ็งนานแล้วเหมือนกัน
กี่ปีละ
เพิ่งมาเมื่อต้นปีนี้
เป็นการลงทุนที่ดีมาก ยิงนกสองตัวได้นกแปดตัว
จำไว้นะครับทุกคนต้องใช้เงินอย่างมีสตินะครับ
ใช่ ตัวแรกก็บงเลยมาโอ๊ยยิ่งใหญ่มาก ว้าว
ว้าว
แม่ ตอนนี้อยู่ที่
สำเพ็ง
สำเพ็ ง
ไม่รู้เลยว่าที่นี่ขายอะไรแต่ว่าซานตาคลอสตัวที่เขาแบกเมื่อกี้เจ็ดพันกว่าบาท
ตัวใหญ่มาก
ใช่
แล้วคืนเนี่ยต้องเอาอดีตแม่ค้าสำเพ็งมา
อ่าวันนี้มาในลุคอะไรคะบอกหน่อยคะมาลุคอะไรคะอ่า
อ่า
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 อ่า อ่า
อ่าพาราดอน
อย่าอย่าออกเยอะเดี๋ยวคนซ้ำ
วันนี้จะมาซื้อของสำเพ็งเป็น feel ว่าแต่งบ้านคริสต์มาสแล้วก็ซื้อแบบว่า accessory ต่างๆจ้า
แต่บ้านเพนอยู่ใต้สะพานนะ
ไม่มีเสียงนะ
โอเค ไปซื้อของ
ข้างในนะคะ
มีงบเท่าไหร่วันนี้มีงบเท่าไหร่
ได้
หมื่นหนึ่ง
แค่นะ
พันเดียว
บาท
โอเค
เรามีงบเท่าไหร่
หมื่น เลยหมื่นหรอกฉีดก่อน
พูดไปก่อนเหรอ
พูดไปก่อน
หมื่นหนึ่งเอ
เอ อ
อพูด
มีคอนเซปต์ในหัวไหมว่าแบบเอออยากมาซื้ออะไร
คอนเซ็ปต์ก็คือแบบมินิมอลครับแต่ว่าน้อยๆคนบอกว่าให้ซื้อน้อยๆวันนี้กลัวเฮียจะไปรับปาก
พูดไม่เต็มเสียงนะเหมือนมีคนบีบมา มีคนบีบมาบอกว่าให้คุมพี่เป็กด้วย ให้ซื้อน้อยๆไม่เอาแบบใส่ลุงงานปีใหม่โรงเรียนไม่เอาเขาพูดอย่างนี้จริงๆฟอฟอฝรั่งฝรั่งเหมือนเดิม
แล้วตัวคอนเซปต์ตัวคือ
น่ะ
แต่ปีนี้อยากให้มีหิมงหิมะหน่อย
ของเพนไม่เอาต้นมะตะขบไม่เอานะ
ไม่ของเพนจะแบบว่าสดใสเป็นแบบว่าสาวจีน
แต่มีงบ
พันห้า
อ่ะเดี๋ยวดู
เพิ่มมาแล้ว
เดี๋ยวดูว่าพันห้าจะได้เต่าจีนไหม
โอเค
โอเคบอกว่าชอบสำเพ็งมากเพราะว่าคือมันมีสินค้าแบรนด์เนมให้เราเลือกหลายอย่างมาก
ไม่ <laughs>
Balenciaga
เออ
Kano
เออ
Adidas
เออ
คือแบบมันเป็นแบรนด์เนมที่เราแบบเราชอบ
แล้ววันนี้หมวกใส่บาของ
Balenciaga
เออจ้า
ของแท้ได้อีดอกยังมาหาว่ากูใส่ของปลอม
คือจะบอกว่าแต่ก่อนผมก็เป็นแบบ feel เป็นเจ้าแม่สำเพ็งเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นตอนกลางคืนเพราะว่าแต่ก่อนที่บ้านขายกระเป๋า ก็คือจะแบบมารู้แหล่งกระเป๋าตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มาสำเพ็งนานมาก แต่ไม่ค่อยได้มาเดินกลางวันเท่าไหร่ปกติจะมาเดินกลางคืน
พี่ไม่ได้มาสำเพ็งนานแล้วเหมือนกัน
กี่ปีละ
เพิ่งมาเมื่อต้นปีนี้
<laughs> จริงเหรอมาซื้ออะไร
ก็นี่ไงคริสต์มาสไงเพราะว่าเพิ่งปิดร้านกาแฟเมื่อมีนาที่ผ่านมาแต่ว่าเมื่อพฤศจิกาที่ผ่านมาก็ซื้อของมาแต่งร้าน
อ๋อ อ่านี่ไง
คือแต่งร้านปุ๊บแล้วร้านเจ๊งเลย
<laughs> เรื่องจริงด้วยนะ
เรื่องจริงด้วย
นี่คริสต์มาสคริสต์มาสเต็มเลยโอ้นี่ไงซานตาคลอสที่เดินเห็นเขาสวน เอ้ยเดินสวนเขาเมื่อกี้ซานตาคลอสตัวใหญ่มากสองพันสองร้อยยี่สิบ
ขายว่าตัวนี้เท่าไหร่ โอ้โห
นี่สองพันสองร้อยยี่สิบ <laughs> ที่ถูก
เฮ้ยทำไมถูก
อุ้ย ไม่แพงนะเนี่ยสองพันเจ็ดเอง
เออ
สองพันเจ็ดเองอ่ะนึกว่าตัวละแพงอ่ะ
สองพันเจ็ดคืออันนี้ น่ารัก
อยากได้อ่ะ
ดูดูร้านนี่
ถ้าพี่ซื้อซานตาคลอสตัวใหญ่ไปกายจะชอบไหม
ชอบ
จริงจังปะเนี่ย
ก็กลายแบบว่าเน้นไม่เยอะเล่นน้อยชิ้นแต่ดูแพงเลย
ดูแพงดูรวย
งั้นเอาซานตาคลอสหนึ่งตัว
ไม่พูดไม่ได้พูดนะครับบูพูดชอบ
กายจ่ายให้บอสเลย ถ้าสมสมมุติว่านี่สาวจีนก็คือสามารถใช้ต่อถึงเดือนกุมภาได้
ใช่
ก็คือตรุษจีนต่อได้เลยเป็นการลงทุนนะ
เป็นการลงทุนที่ดีมากยิงนกสองตัวได้นกแปดตัว
ดีดีดี
อะไรของมัน
เลื่อยเปื่อย
เปิดนะ
นี่ไงถ้าจะให้ไก่อะเรียกหนูอะ
ว้า
เออ
อุ้ยแต่ว่ากางเกงอะซานตาคลอสใส่กางเกงร้านเดียวเนี่ย
พี ดี เอฟป่ะ
เออ พี ดี เอฟ เลย
พี ดี เอฟ ปะเนี่ยดูดิอุ้ยซานตาคลอสกางเกงเทาน่ารักมากเลยอะ อ๋อไม่ใช่ซานตาคลอสเหรอคะนะเข้าใจผิดนึกว่าซานต้า
น่ารักไปหมดเลยเฮ้ยอันนี้ถูกกว่า
อ๋อรู้แล้ววันนี้สิ่งที่กายอยากได้ปีที่แล้วแล้วกายไม่ไม่กล้าซื้อคืออันนี้
ไหน
พวกนี้
น่ารักนะ
ใช่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ซื้อให้กายรอบนี้วันนี้
ไปดูข้างในหน่อย
ถ้าไม่นับเรื่องราคาก็อยากได้ซานตาคลอสหนึ่งเสาหนึ่ง
จู
อันนี้
ต้นคริสต์มาสอีกหนึ่งอยากได้ต้นไม้แบบนี้ด้วย
เออตัวหนึ่ง
อยากได้กวางด้วย
เยอะไปแล้วตอนนี้
ไม่ซื้อได้เลยโอ้
เอาตัวนี้
ไม่เอา
เอาไม่เอาเหรอ
เต็มบ้านเลย
บอสถ้าพี่ซื้อให้กายกายกดป่ะ
ไม่โกรธหรอกลองดูดิซื้อเลย
แล้วก็บอกว่าทุกคนชอบทานแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ
แปดสิบเฮ้ยซื้อไปแกล้งเหรอ
เอา เธอไม่แกล้งแปดสิบบาทเอง
เต้นใหญ่เลยคือต้องโดนแน่เลยอ่ะอยากได้กลับบ้าน
อุ้ย เออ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 
เฮ้ยกดได้ไปทำไมดิ
เป็นทำไมเป็นทำไม
ไปทำไมดิแม่
อันนี้ก็สวยปะ
สวยตัวเรามาซื้อของคริสต์มาสไป
เอาเขาบอกว่าเขาสวยอ accessory ด้วย
ตัวเนี้ยสวยนะคะสวยนะเข้ากับบ้านพี่นะ
เท่าไหร่จ๊ะเออ เออ <laughs> เคยไปบ้านพี่แล้วเหรอ
ตัวนี้เหรอจ๊ะ
ตัวนี้นะจ๊ะตัวเนี้ยมันเพิ่งมาใหม่รุ่นล่าสุดเลยสี่พันหกห้าสิบเหมือนกันจ้ะ
ลดได้ไหม
หนูลดจะสามแสนแล้วตัวนี้
<laughs>
อันนี้หิมะเบามากแต่อันนี้หิมะเหมือนแบบว่า
มันเร่งได้จ้ะเร่ง
ภัยพิบัติ
เอาเด้งได้เหรอ
เร่งมันมีปุ่มหมุนข้างบน
จริงเหรอ
ไม่จริง
<laughs> ก็คือตอนนี้เราลังเลระหว่างสีดำสีขาวหรือว่าสี
แดง
แดงอันนู้น
คือแบบข้างในอ่ะอันเนี้ยสวยแต่ว่าข้างในมันไม่มีคนเลย
อืม
ส่วนอันเนี้ยชอบที่ว่ามีต้นไม้แล้วก็อันเนี้ยชอบที่ว่ามีรถไฟ
ได้รถไฟวิ่งเอาไงดี
ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าสีดำอะไปตั้งกับบ้านน่าจะสวยกว่าเพราะว่าเรามันเป็นแบบว่า
ใช่ ขาวดำ
modern classic
สี่พันสี่ คือลังเลระหว่างกวางกับ snowman ตัวชอบอะไร
โอนเองไปทาง snowman แต่ว่าอยากได้ snowman สีนี้
อืม
อ๋อ snowman ดำ
ใช่
ได้อยู่นะ
แล้วมันวางคู่กันมันสวยเลยเนี่ย
เนาะพอคู่กันแล้วมันสวยเนาะ
จะกลับบ้านแล้วอะ เอฟไหนบ้าง
เอฟอันนี้หนึ่ง
เออ
อันนี้หนึ่ง
เออแล้วก็ต้นขึ้นมา
แล้วก็ต้นไม้ข้างหน้าเออต้นคริสต์มาสข้างหน้า
ต้นคริสต์มาสอีกหนึ่ง
โอเค
แล้วคือจะบอกว่าเนี่ยเราเดินมาหลายร้านมากเพื่อที่จะแบบมาตกลงสรุปก็คือจบร้านนี้หมด
นี้แล้วก็ ตรงนี้
บอกให้ว่ามาซื้อของกับบูมอ่ะคือไม่ใช่ซื้อง่ายๆนะ
ใช่
คือเป็นกูกูซื้อแต่ร้านแรกแล้วเดินวนเดินเช็คราคาเทียบถ่ายรูปถ่ายเช็คเช็คเช็คแล้วก็ซื้อ
ก็เดินเช็คก่อน ใช่ แล้วไม่ใช่ร้านละรอบนะจะต้องเช็คแล้วนี้แล้วก็กลับไปอันนู้นแล้วก็กลับมาใหม่
อืม อืม
อะไรอย่างงี้คือมันบางทีมันต่างกันนิดเดียวนะแล้วเราก็ต้องมาลองดูก่อนว่าสมมติถ้าเราจะตกลงซื้อแล้วจริงๆร้านไหนลดให้เราเยอะกว่าด้วย
เออ
อย่างเงี้ยสี่พันเจ็ดอันนี้สี่พันสี่ห้าสิบ
ก็ถูกกว่าสามร้อย
อ่าเสาไฟแล้วก็ต้นคริสต์มาสอย่างเงี้ยเห็นปะนิดนิดหน่อยหน่อยได้พันกว่าบาทละ
เออ เออ จำไว้นะครับทุกคนต้องใช้เงินอย่างมีสตินะครับเหมือนบุ้ยบูมเลย
ใช่แหละ <laughs> แต่เหนื่อยหน่อยนะพอต้องเดินหลายรอบหน่อยพี่เบนก็ซื้อเยอะนะ
วิก
วิกผมสับปะรด
คริสต์มาส
เออ
ซื้อวิกผมยาวถึงตูด
เออตอนนี้คือกำลังรวบรวมราคาอยู่หลายสิ่งมากเป็ดและสบายใจหมดไปเท่าไหร่เอ่ยเมื่อกี้คนจ่ายตังค์
หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
พูดตรงๆนะไม่ได้ตั้งใจจะซื้อรอบเนี้ยตั้งใจพาพี่เป๊กมาซื้อแต่เหมือนจะหมดเยอะสุดปะ
ใช่หมดเยอะสุด
อะไรจ๊ะ
คือแบบหมดไปหมื่นสี่โอ้ my god แต่แล้วไงอ่ะคืออยากกลับไปแต่งบ้านแล้วอ่ะ <laughs> หมดขนาดเนี้ยยังไงเอ่ยกิฟต์คริสต์มาสไหมเอ่ย
ยังอีกเหรอ ยังไม่หมดงบอีกเหรอ
<laughs> อ๋องบไม่มีตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> กระเทยมากซื้อแต่วิกซื้อแต่โบ
ใส่ไลฟ์สดไง
<laughs> ดูเออโอ้ย ใหญ่สะใจมากเออเออเออ
ต้องสีอะไร
ต่างนี้ ในต่างหน่อย <laughs> เออแต่ละคน
เสียดายมันมีโบตรง
ไม่ลองสักหนึ่งเหรอ
ไม่พอ
สวย จะเอามงกุฎเหรอ
มงกุฎร้อยห้าสิบบาทพี่เป๊ก
จ๋า
มงกุฎร้อยห้าสิบบาท
ไหน
เนี่ย
ว้าวมงสามมาแน่ไม่มาก็ซื้อ
อืม เออ
อะไรนะเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยห้าสิบ
มาฮะ
งั้นเอาอันนี้อันหนึ่งเอาอันนี้อันที่หยิบเนี่ย
เอ่อ ต้อง
ได้แล้ว
ซื้อของง่ายมาก
เมื่อไหร่จะเลิกซื้อของที่มันดูเหมือนกระเทยกันสักทีอ่ะ เบื่อ
ไหนดูนะคนพูดหน่อย
ไม่คิดไปซื้อมงกุฎมงกุฎมานี่อยากหาที่คาดผมแต่ไม่ได้ทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูจัดบ้านคริสต์มาสเลยทุกคนเมื่อวานไปซื้อของที่สำเพ็งมาแล้วก็วันนี้ก็คือจะจัดบ้านคริสต์มาสนี่คือของที่ซื้อมาใหม่จะมีอันนี้บ้างจะมี snowman
เออ
snowman แล้วก็อันนี้เป็นของเซอร์ไพรส์ที่แบบทุกคนยังไม่มีใครรู้ก็เลยยังไม่บอกเดี๋ยวรอแกะแล้วก็ต้นคริสต์มาสแล้วก็อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสเก่าที่เราโดนบูลลี่เลยทำให้ไปซื้อต้นใหม่
ใช่ ใช่
พี่เป๊กกับเฮนบูลลี่หนักมากว่าเป็นต้นคริสต์มาสขาดสารอาหารอีเกียเลยนะ
เออเราซื้อมาแพงด้วยนะ
ปีที่แล้วทุกคนเห็นกันแล้วแหละ แล้วก็มีของเก่าๆที่มาเอามาผสมอะไรอย่างนี้
เออ
แล้วก็เดี๋ยวจะสั่งเพิ่ม เพราะว่าเรามีต้นสนหน้าบ้านจำได้ไหม เดี๋ยวเราจะจัดต้นสนเป็นต้นคริสต์มาสใหญ่เหมือนเดิม
ใช่
แล้วก็จะสั่งไฟสั่งอะไรเงี้ยเพิ่ม อันนี้รีบจัด เพราะว่าเดี๋ยวเป๊กกับเพนเขาจะมาวันศุกร์ ก็เลยจะแบบเซอร์ไพรส์เขานิดนึง อ่า
ใช่
เดี๋ยวจะแกะของใหม่โชว์ก่อนนะ
โอ้แล้วก็นี่
โอ๊ยเอ้าแขนหักเหรอทำไมแขนไปอยู่นี่อ่ะตามจริงมันต้องกอดพัวอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่ไง นางตอบผิดเหรอ อ๋อนี่ไงแกะได้นี่
อ่าแล้วมันต้องกอดพัวอย่างงี้
เออ
อ่า เหมือนละเหมือนละ ตัวแรกก็บงเลย มาโอ๊ย โอ๊ยเดี๋ยวอารมณ์เกิดนะฟังง่ายมากตัวต้องสองพันแปดไม่ละซานตาคลอสไซส์จริงอ่ะตัวสามพันลุงเนี้ยซานตาคลอสดีกว่าเต้นได้ด้วย
เป็นไง
เอออย่างนี้แหละ ก็คิดว่าว้าวจริงสวยมาก
ว้าว
อันนี้ก็สวยแล้วอ่ะงานช่างอีกแล้ว สุดท้าย ยิ่งใหญ่อ่ะยิ่งใหญ่มาก
แล้วมันต้องแกะถุงออกปะไอ้ลูก
ไม่ต้องแก้มันพ่นๆนะ
เอา
เอา
ได้แล้วอ่ะ
เอา มาของเซอร์ไพรส์พี่นาวต้องว้าว
อันนี้เซอร์ไพรส์ใครอ่ะ
เซอร์ไพรส์ทุกคนแต่แล้ว
ๆอุ้ย โคมไฟ
อยู่ข้างใน
ว้าวสวย
สวยมา
แล้วก็หิมะพ่นตลอดแล้วก็มีเพลงด้วย
ก
เลิศปัดเลย
เลิศไหม ไคลแม็กของวันนี้เลยว่าที่ยืนอย่างนี้มาด้วย
อุ้ย
เวอร์เลย
เลือกนานมากคือเลือกสีขาวสีแดงเลือกสีดำดูว่าแบบอยากได้สีอะไรสีอะไรจะเข้ากับบ้านอะไรอย่างเงี้ย ว้า
ว้าว
วลองเสียบปลั๊กก่อนไหมหนึ่งสองสามฮะพัง
แรงมาก
ปลั๊กไม่แน่นหรือเปล่านะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่ถ้าอยากมีเพลงก็คือต้อง
เวอร์มากเลยอ่ะ
ดีปะ
น่ารักดีมาก
ลองลองนี้ลองก่อนลองลอง
ว้าวโอ้
อูอ่ะ
ไป
ดีจังปีนี้ฟิวหนาวๆเนาะ ไปแต่งต่อนี่จะบอกให้วันนี้ก็คือต้นสนอีกต้นหนึ่งที่ไซส์เดียวกันนะสองเมตรสิบแต่กล่องอาจจะดูต่างกันนิดหน่อย
โอ้ย
โอ้ นี่ แอคเหมือนกันปะ
ก็ได้ก็ขาย
เออโอ้โหไม่ทันถนอมเลย เออเออ เพลงไม่ขยับปะ ไม่ตื่นเต้นกับต้นนี้กันเลยเหรอ
ว้าวอู้
ว้าว
ขนาดใจเห็นครั้งแรกยังไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะหูเลย
ว้าว
อย่าพูดเลย
A few moments later.
มาจัดคริสต์มาสอีกหนึ่งมุมไม่จริงๆเรามีอีกนะบันไดโต๊ะกินข้าวมีหมดเตาพงเตาผิงเราซื้อเตาผิงมาพอเคี่ยวคิดมาเดี๋ยวจัดเลยเดี๋ยวจัดเลยเสกปิ๊ง
ทำโซนต่อไปหรอ
ใช่แล้วโซนเตาผิงจะต้องมา
โอ้ยไปช่าง
มาสุดท้ายคือจะใส่ไฟต้นคริสต์มาสแล้วก็แต่ใต้ต้นคริสต์มาสเพราะว่านั้นนั่งมองเรารู้สึกว่าอยากให้มันเป็นเมืองมินิเมืองจิ๋วเนาะก็คือเดี๋ยวจะใส่ไฟไปอันนี้ซื้อไฟมาแล้วแอปส้มเลยแอปส้มแต่ถ้าจ่ายตังค์ก็จะบอกว่า Shopee
แม้แต่เพลงเดินเข้ามาก็รู้แล้วนะว่าที่ไหน
เพราะว่า
ยาวมากนึงได้ไหม
พัดได้อะทำอะไรอะ
ไปไว้ที่บ้าน
ไม่ตบมือยืนทำไมอ่ะ เดี๋ยวจะพาทัวร์แบบเสร็จสมบูรณ์